คนอยู่หันหน้ามาพี่ก็เลี้ยวตัว
แสงเลย แสงแสงแสงต้องพี่วะพี่เนาะต้องไปทั้งคน
มามาค่ะมาผู้ใหญ่ใจดีค่ะ พบกับเราช่องพังโมเมนะคะ วันนี้เด็กๆขอลาผู้ใหญ่ใจดีกลับบ้านนะคะ อ้าวจะไปทางไหนหันหน้าไปทางไหน อ้าวหันหน้า วกซ้ายวนขวานะคะมามาค่ะวันนี้ เดอะแก๊งขอลากลับบ้านนะคะ ขอบคุณมากมากค่ะผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะคะ
มันจะได้ไปใช้หม้อนี่อยู่
น้องแก้วก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ
ขอบคุณเตรียมตัวกลับบ้านนะคะวันนี้
กูเอาเงินตะกร้าได้กี่
มามาค่ะ ไปนี่ด้วยค่ะไปนี่ค่ะไปนี่ค่ะ แม่โมก็กินกับเด็กๆนะคะ
น้องก็กินแล้วนะคะ
ส่วนน้องดาว
ขายของที่ใจนะคะ เรียบร้อยแล้ว
ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ พวกเรานะคะ
ไล่มาตั้งแต่เลย
ขอบคุณครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับที่คอย ทุกวันนะครับ ก็ขอให้ ให้มีความสุขความเจริญรุ่งเรืองครับในเรื่องการงานการงานนะครับโดยทุกคนทุกท่านนะครับขอบคุณมากๆนะครับ
ครับขอบคุณครับ เอฟ ซี ครับทั้งในและนอกประเทศครับสาธิตขอขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณแล้วก็ขอบคุณอีกนะคะ
มาพวกคุณสิไปไหนเจ้าสิ่งนี้ไปไหน
เจ้านี้ไม่ใส่ขอกระชินน้ำคือเก่าละติ
ครับคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเด้อเป็นกำลังใจให้ชาวต่างคนให้สุขภาพแข็งแรงขอให้ที่ได้ที่สวัสดีครับ
วันนี้ท่องบทมานะคะพวกคุณท่องบทมาก็เลยได้ยายหน่อย
เมโมไปแย่งน้องๆกินให้ยังล่ะ ลุยกินบ่ถอยเลยเมโม
โอ้ย
เออไปทับคุณหลัง
อ้าวแย่งตะกร้าน้องอุ้มไปแล้ว บ่ไปอีกดึงยาก
พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะพรุ่งนี้เจอกันใหม่ขอบคุณคิวขอบคุณเอฟ
พ่อโมมี พูดคล่องแล้วค่ะ
ซี ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณแล้วก็ขอบพระคุณอีกนะคะ
รัก
เอาใจอุ้มมันกินน้ำตาเอา
อย่างมากเลยนะครับขอให้ทุกท่านร่ำรวยนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
ครับ
พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะ
แย่งกันนะคะแย่งกันอร่อยดีนะคะ
ขอบพระคุณมาก ๆ ค่ะ
อ้าวใช่หรอ โอ้ยเนี่ยหาคนเห็นแต่ลูก
<laughs> พออุดพออุด
สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็ขอบวันนี้วันนี้ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี มากๆนะครับ ที่ ช่วยเป็นกำลังใจให้เด็กชาวเด็กแก๊งของเรานะครับขอให้ เอฟ ซี จงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ
ขอบพระคุณที่มอบความสุขให้แม่ๆทุกคนนะคะ
สุขีสุขสังสตังเยอะๆนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ร่ำร่ำรวยทุกคนครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับสำหรับทุกวันนะครับ
ครับด้วยค่ะส่งแม่โมมี่
คุณทุกท่านนะครับที่มีน้ำใจนะครับ แม้กระทั่งมาเจอโควิดท่านก็หยิบยื่นให้โอกาสพวกเรา
เดี๋ยวค่ะ ค่ะขอบพระคุณมากนะคะ
อาจจะช่องของน้องดาวนะครับ ไม่ค่อยได้ไลฟ์สด แต่ว่าท่านก็เข้าไปติดตาม เข้าไป support ให้ช่องน้อยๆนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับบุญกุศลในครั้งนี้ขอให้พวกท่านนะครับอายุมั่นขวัญยืนอย่าเจ็บอย่าไข้นะครับ อยู่คู่คู่กับเด็กแก๊งของเราไปนานๆนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมาก
ก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะพรุ่งนี้เจอกันใหม่พรุ่งนี้วันอาทิตย์นะคะ
ๆนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆ ท่านค่ะ
วันหยุดของ เอฟ ซี หลาย ๆ ท่านนะคะ เราจะเจอกันใหม่พรุ่งนี้
อ่ะ
ใส่พี่นพ
แม่มานี่
ก็เดี๋ยวขออนุญาตจบไลฟ์สดเพื่อจะทำความสะอาดก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันใหม่ครับคลิปหน้า
ใจสวย
ค่ะ
ไม่ใจสวย
ครับ
ขอบพระคุณมาก
ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านครับใจ
ๆ นะคะ
ฮะ
สวยพี่ใหม่
อ้าว น้องอุ้มปล่อยปล่อยของดีตัวนี้
ใจสวยหวานหวาน ใจสวย
ไปแม่ ไปแม่ไปทางไหน
ได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะ จากบ้านหูน้ำเพลินเลย
ฝากกันจ้า
ขอบคุณเจ้าภาพค่ะ
อ่ะพี่เมฆบ่ไปตี
มัตยำ
พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะ น้องแก้วบ่ไปก้อนหมูบ่น้องแก้วนี่ น้องแก้วกลับบ้านก่อนนะคะ
น้องแก้วรอพ่อ
โอ้น้องแก้วรอพ่อ ไม่กลับกับพี่แม็กเหรอ ไปกับพี่แม็กบ่น้องแก้วมาเด้อมาเด้อ บายบายมั้งน้องแก้วบายบาย จ้าจ้าจ้าเออขอบคุณมากนะคะ <laughs> จ้า กลับบ้านก็ได้ค่ะน้องแก้ว ไปแล้วนะคะ น้องแก้วตามหลังนะคะ วันนี้ ขบวนนำหน้าไปแล้วนะคะ นำทีมโดยน้องเลิศลักษณ์นะคะ น้องแก้วกลับบ้านค่ะ น้องแก้วก็กลับบ้านนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะคะ กำลังต้อนกันกลับบ้านนะคะนี่ แม่โมมีวันนี้ไปส่งค่ะเออยังไม่รู้เลยนะคะ <laughs> ไปแล้วนะคะ น้องบุญโชคตามหลังเพื่อนนะคะ เพราะว่าน้องบุญโชคยังไม่คุ้นเคยกับ สถานที่แล้วก็สิ่งแวดล้อมต่างๆนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้เดินออกกำลังกายมากนัก สวัสดีค่ะ เลิกโรงเรียนแล้วนะคะ แม่แม่จ๋า พ่อรุนกำลังจะมารับน้องแก้วนะคะ เพราะพี่แม็กลำพังพี่แม็กเอาไปไม่ไหวนะคะ
และต่อมาจะเป็นชายเลือกนะคะแยกทางค่ะแยกทางกัน
ได้ไปกับ น้องเลยค่ะ
ตอนนี้จะมีเลิศรักนำหน้านะคะแล้วก็แม่โมแล้วก็บุญชูนะ
กลับบ้านแล้วนะคะ แก้วตาถึงไหน แก้วตาตามหลังเพื่อนนะคะ บอกว่าแก้วตาเป็นครอบครัวใหญ่ค่ะ พ่อรุนเพิ่งกลับมานะคะ ไปกันเด้อน้องบุญโชคมื้อเจอกันใหม่นะคะ เจอกันใหม่นะคะน้องบุญโชค เพราะว่าน้องยังไม่คุ้นเคยนะคะ
ยังร้องดังมาก
อาจจะตกใจนิดหน่อยนะคะ น้องบุญโชคค่ะ น้องบุญโชคกลับบ้านค่ะแยกตรงบ้านน้องอุ้มบุญนะคะ
เลิศรักนำหน้าแบบไปไกล
ค่ะพี่น้อง ขอโทษด้วยนะคะเด็ดหลุดนิดนึงค่ะ เด็ดหลุดนะคะอ้าวน้องบุญสู้ น้องโมชูเดินไม่ทันแม่โมแล้ววันนี้
พี่ไหมแล้วมาแล้วบอก ยัง
ปีใหม่ยังไม่มานะคะ น้องเลื่อนลักแยกทางกันแล้วนะคะ
แม่โมกับคุณชูนะคะตอนนี้แม่โมนำหน้าอยู่นะคะ
น้องบุญชูน้องบุญชูว่าฝ่าวน้ำเมโมเลยเหมือนนี้ เมโมล่อน้องบุญชูค่ะ เมโมมีรอรอน้องบุญชูนะคะ เป็นอย่างลูกรอน้องบ่
เอา
รอน้องบุญชูค่ะ
เอียงข้าง วันนี้แม่โมเสียสละนะคะให้น้องบุญชูเดินนำหน้านะคะแม่โมตามหลังค่ะ
น้องบุญชู น้องบุญชูก็จะไม่ไปมองหน้ามองหลัง <laughs> จ้าแม่ฟ้าใสถึงบ้านแล้วค่ะ แม่เขียวไปที่บ้านน้อง
เดินนำหน้านะคะชู
บุญชูค่ะวันนี้
เดินดีๆแน่อย่าแตกแถว
เจ็ดสองนิดนึงนะคะ
แดดจ้านะคะตอนนี้ห้าโมงกว่าแล้ว
อ๋อ ค่ะค่ะ โมเมทองค่ะมาส่งน้องบุญชูนะคะ
อ่าจะถึงทางแยกแล้วครับ แยกกันตรงสามแยกนะครับ
เอาแยกกันแล้วนะคะส่งน้องบุญชูแค่นี้นะคะ
วันนี้ไม่ได้ วันนี้ไม่ได้ไปส่งใครนะวันนี้ค่ะแต่คนต่างแยกนะคะ วันนี้
แม่มูส่งอ้าวแม่มูจะไปไหนคะ
แม่โมไม่ยอมแยกของแม่มู
อ่าเดี๋ยววันหน้าครับ
แม่มูส่งครึ่งทางนะคะ น้องบุญชู bye bye พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะ แยกทางกันแล้วนะคะ กับน้องบุญชู แม่มูรีบเดินจะเดินออกกำลังกายตอนเย็นก็ไปพักผ่อนนะคะ ทางอาจจะขลุกขลักนิดนึงนะคะ มือสั่นไปบ้าง จะได้หมูพักผ่อนนะคะ ไปลูกไปพักผ่อนเลย เหนื่อยมาทั้งวันแล้ว ลูกก็เริ่มเดินอุ้ยอ้ายแล้วนะคะ ให้แม่แม่เดินดูสิคะท้องแม่โมเม ออกข้างมากแล้วนะคะ อ้าวใกล้จะถึงบ้านแล้วค่ะ แวะกินหยังลูก อ้าวแวะกินหยัง กินหยัง แวะกินอะไรเนาะ ไปค่อยๆเดิน ค่ะคอโมเมยุบ มากแล้วนะคะ ยุบยุบหายหายค่ะ <laughs> ค่ะดีค่ะถ้าไล่ลูกเฟดก็ดีนะคะ มาถึงบ้านแล้วนะคะ พ่อคุณก็เบรกอ้อยไปให้พร้อมนะคะ ไปลูก ซุ้มดอกเห็ดยังไม่เสร็จนะคะ ช่างกำลังจะก่อสร้างค่ะ เพิ่งเทเสาเสร็จนะคะ ซุ้มดอกเห็ดที่บ้านหน้าบ้านแม่โมเมนะคะ ตามไปแล้ว มาถึงก็กินอ้อยต่อเลยนะคะ หนูมาถึงบ้านแล้วนะคะ แม่แม่จ๋า หนูมาถึงบ้านแล้วปลอดภัยแล้วนะคะ กินให้อิ่มเลยนะคะ
โอ้ย
ค่อยๆกินแม่โม
ขอยามา
จ้าแม่โมเมท้องโตขึ้นมากแล้วนะคะ
โอ้ย
จ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีเช่นกันนะคะ วันนี้คงจะไม่ได้ไปกินข้าวที่บ้านน้องดาวนะคะ ว่าต้อง ว่ามืดค่ะ จะมืดกลัวมืด กว่าจะได้มาก็ดึกนะคะ เป็นห่วงแม่โมเมค่ะ คอแม่โมเมยุบมากแล้วนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านค่ะ ที่เข้ามาติดตามเข้ารับชมเป็นกำลังใจ ให้ช่องพังโมเมนะคะ ที่ผู้ใหญ่ใจดีที่อยู่ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะ ขอขอบพระคุณมากๆค่ะ จ้าหน้าโมเมสวยค่ะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณแล้วก็ขอบพระคุณอีกค่ะ แม่เขียวอ่าน ถ้าเป็นสลักหน้าภาษาอังกฤษแม่เขียวก็อ่านไม่ค่อยออกนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ ถ้าเป็นภาษาไทยก็พอได้ค่ะ แต่ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะคะ สายตาไม่ค่อยดีค่ะ <laughs> ค่ะ แม่โมเป็นภรรยาพ่อดอยค่ะ ขอบพระคุณนะคะ พี่บ้านบ้านไร่บอกกัน กินหลายๆลูก อ้อยแข็งบ่ใจสิบ่ค่อยอยากกินแต่ปลาย กินแต่ปลายเลย <laughs> พี่ ภาวดลจ้ะ แม่โมมีโมบายค่ะ <laughs> อ้าว กินเลยลูก กินกินกิน เอาหน่อยอ้อย แต่ว่าแววตาเขาก็ดู ไม่ค่อย ก็ร่าเริงเป็นบางครั้งนะสงสัยจะเก็บมาเป็นบางครั้งค่ะ ดูจากแววตาของแม่โมเมนะคะ แต่ว่ามาถึงบ้านก็ ร่าเริงค่ะ จ้า ขอขอบพระคุณมากๆนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านค่ะ ที่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศนะคะ ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ หนึ่งแชร์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจของเรานะคะ เราก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงแค่นี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่เป็นห่วงแม่โมเมค่ะ เราก็ขอจบไลฟ์สดเพียงแค่นี้นะคะ ขอขอกราบคำว่าสวัสดีค่ะ